สามเจ็ดเจ็ดอ่าต่อไปนะคะหมายเลขหนึ่งห้าหนึ่ง
มีเปล่า
หนึ่งห้าหนึ่ง
มีเปล่า
<laughs> ของผมศูนย์ศูนย์หนึ่งสองมั้ง
อ่าหนึ่งห้าหนึ่งอ่ะ
ศูนย์หนึ่งสอง
หาเจ้าหน้าที่เลยค่ะ ค่ะตัวที่สามนะคะหมายเลขสี่สามสามสี่สามสามค่ะ อ่าตัวที่สี่นะคะสี่เก้าสี่สี่เก้าสี่ อ่าหมายเลขใครยกมือ
ผมโทรหาทักษะตั้งหลายทีแต่ว่าสงสัยไม่ได้ยินเสียงเสียงดัง
ไม่ได้ยิน
ต้องตั้งสั่นไว้ด้วย
เออ
เออ หรือสั่นเฉพาะแม่ไม้ เออ
ก็เราก็มองมองมาไม่เห็นเลยเอ้ย
เออ ไอ้แก้วเจอแก้วแล้วแก้วเขาโทรหาตั้งหลายรอบเนี่ย เมื่อเพื่อนติดต่อที่ upline อ่ะ downline พา downline มาต้องต้อง take care เขาหน่อย
ค่ะเป็นเป็นตัวเลขของคนพิการนะคะของคนที่บัตรของคนพิการนะคะ
เออแล้วก็ ไอ้แก้วแก้ว บอกกับว่าไอ้เฟสโชเนี่ยเขาก็โทรมาตั้งหลายรอบติดต่อพี่อ้วนไม่ได้พี่อ้วนติด เออ
อ่าไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวของรางวัลนะคะยังมีอีกเยอะเลยนะคะข้างหน้าเนาะเดี๋ยวเราตกลงกันนิดนึงในส่วนของคูปองนะคะมันจะมีสีเขียวกับสีแดง สีสีแดงนะคะจะเป็นในส่วนของคนพิการและผู้ดูแลคนพิการนะคะส่วนในส่วนของสีเขียวเนี่ยจะเป็นอปทซึ่งเราจะไม่รวมกันนะคะเราจะจับในส่วนของคนพิการก่อนส่วนพี่ๆอปทนะคะถ้าเราจะจับของรางวัลให้เนี่ยเดี๋ยวเราจะเรียกว่าอ่ะรอบต่อไปเป็นในส่วนของพี่ๆอปทพี่ๆองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นหรือว่าอาสาสมัครนะคะชี้แจงทำความเข้าใจเพราะว่าตัวเลขมันซ้ำกันนะคะแต่ก็ไม่เป็นไรค่ะถือว่าวันนี้ก็โชคดีเหมือนกันนะคะ ค่ะเดี๋ยวขออีกทีนะคะตัวเลขนะคะของคนพิการแล้วก็อปทที่ได้รับ พัดลมไปเนาะหมายเลขศูนย์สามเจ็ดค่ะศูนย์สามเจ็ด ทั้งคนพิการแล้วก็พี่ๆอปทนะคะเดี๋ยวเชิญด้านหน้าเวทีสักครู่ค่ะ อ่ะหมายเลขศูนย์สามเจ็ดนะคะศูนย์สามเจ็ดค่ะ เดี๋ยวหนูจะเรียกเป็นรอบนะคะฟังหนูเนาะก็จะบอกว่าในส่วนนี้จะเป็นของคนพิการและผู้ดูแลคนพิการนะคะส่วนพี่ๆอปทและหนูจะเรียกเป็นรอบว่าในส่วนนี้เป็นของพี่ๆอปทอาสาสมัครนะคะ โอเค
ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเราจัดระเบียบนิดนึงนะคลาดเคลื่อนนิดนึงเรื่องของสี นะครับ
ค่ะแล้วก็ขอขอขอบคุณนะคะคุณพานุวัฒน์อัฏฐานนะคะที่ให้เกียรติมาจับรางวัลให้กับคนพิการค่ะ อ่า หมายเลขผู้โชคดีนะคะคนพิการและผู้ดูแลคนพิการนะคะหมายเลข
หมายเลขอะไรจ๊ะ
สองเจ็ดสามสองเจ็ดสามค่ะ
สอง สองเจ็ดสามครับ
อ่าสองเจ็ดสามของใครคะยกมือขึ้นเลย เป็นของคนพิการและผู้ดูแลคนพิการนะคะ ของใครเอ่ย
สองเจ็ดสามครับ อยู่ไหนเอ่ย
อ่ายกมือ
มาแล้วมาแล้วมาแล้วเดี๋ยวเราไปมอบให้
ไปเลยค่ะมาเร็วของเราวิ่งไปเลย
ของรางวัลเยอะไม่ต้องกลัว
ตรวจดูด้วยนะคะ
ครบแล้วเนาะ ต้องขออภัยนิดนึงนะครับอาจจะคลาดเคลื่อนเรื่องของสี ลำดับต่อไปจะเป็นรางวัลอะไรเอ่ย
เป็นกาต้มน้ำร้อนค่ะกาต้มน้ำร้อนจำนวนห้ารางวัลห้ารางวัลเดี๋ยวขอ
โอ้ อย่างนี้ก็เรียก อย่างนี้ก็เรียกกระติกน้ำร้อน
กระติกน้ำร้อนใช่ไหมคะ
เรียกซะโบราณเลยกา
อ่า
กามันต้องก่อฟืนแล้ว
อ๋อ
อันนี้ใช้ไฟฟ้าก็เรียกกระติก
นี่จะอ๋อโอเคค่ะกระติกน้ำร้อนใช้ไฟฟ้านะคะเดี๋ยวขอเชิญนะคะพี่โป้งนะคะสาริสาชัดทองค่ะขึ้นจับรางวัลให้กับคนพิการนะคะกระติกน้ำร้อนจำนวนห้ารางวัลค่ะเขย่าเลยค่ะเจ้าหน้าที่เนาะอันนี้เป็นในส่วนของ
แหม กติก
คนพิการและผู้ดูแลคนพิการนะคะ
ใครจะเป็นผู้โชคดีผักกาดลุ้นหน่อยลุ้นหน่อยคูปองติดไว้นะอย่าห่างคูปอง
คูปองจำนวนห้าใบค่ะ ใครจะเป็นผู้โชคดี หมายเลขแรกนะคะกาต้มน้ำร้อนของเราหมายเลขหนึ่งแปดเก้า หมายเลขหนึ่งแปดเก้าค่ะยกมือขึ้นเลยค่ะหมายเลขหนึ่งแปดเก้า ค่ะหมายเลขต่อไปนะคะหมายเลขสามหกเก้า สามหกเก้าคุณธีรวัฒน์ค่ะคุณธีรวัฒน์ค่ะ ต่อไปนะคะหมายเลขสามเก้าเจ็ดสามเก้าเจ็ดยกมือเลยค่ะสามเก้าเจ็ดค่ะ ต่อไปนะคะหมายเลขสามศูนย์หกสามศูนย์หกคุณเวียงวังศรีสมบัติค่ะหมายเลขสาม
สามศูนย์หกมีชื่อด้วยโอ้โห คนนี้แน่นอนรัดกุม
และ กระติกกระติกต้มน้ำ
กระติกน้ำร้อนไฟฟ้า
กระติกน้ำร้อนกระติกน้ำร้อนไฟฟ้านะคะ
กระติกน้ำร้อนไฟฟ้า หรือว่ากาไฟฟ้าโอ้โห
อากาศเหมือนกัน
กาเหมือนกัน
หมายเลขศูนย์ศูนย์สามศูนย์ศูนย์สามคุณวินัยค่ะ
ศูนย์ศูนย์สามคุณวินัยมีชื่อด้วย เจ้าหน้าที่เราช่วยดูไม่ต้องรีบลุกนะครับได้ทุกคน คนที่มีชื่อได้ทุกคนครับ หยิบคูปองไว้นะครับอย่าทำหาย นั่นคือหลักฐานสำคัญ นะครับ
ต่อไปนะคะเราจะเป็นหม้อหุงข้าวนะคะจำนวนห้ารางวัลค่ะขอเชิญพี่เสาวภานะคะพี่เสาวภานะคะชมรมผู้ปกครองคนพิการทางสติปัญญาขึ้นจับ รางวัลให้กับคนพิการค่ะ อันนี้จะเป็นของคนพิการและผู้ดูแลคนพิการนะคะ ห้ารางวัลค่ะ จับขึ้นเลยค่ะ ดูหมายเลขในมือดีๆนะคะ
ลุ้นดีๆนะครับลุ้นดีๆเป็นหม้อ
อ่ะ
กระติกหมดยัง
อ่ะสำหรับกระติกนะคะกระติกน้ำร้อนเนาะยังไม่ได้มารับของสองรางวัลนะคะสามเก้าเจ็ดสามเก้าเจ็ดยกมือเลยค่ะสามเก้าเจ็ดและหมายเลขหนึ่งแปดเก้าหนึ่งแปดเก้ายกมือเลยค่ะ เจ้าหน้าที่เราวิ่งไปให้นะคะ
หนึ่งแปดเก้ากับสามเก้าเจ็ดยังไม่มารับใช่ไหม
อ่ารางวัลต่อไปนะคะเป็นหม้อหุงข้าวค่ะจำนวนห้ารางวัลค่ะพี่สันติ
หม้อหุงข้าวไฟฟ้า ครับผม หนึ่งแปดเก้ามีไหมเมื่อกี้เราขึ้นดิ เอาหนึ่งแปดเก้า ได้มอบเลยครับ อ่ะหนึ่งแปด
อ่าต่อไปนะคะหม้อหุงข้าวนะคะหมายเลขศูนย์หนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งศูนย์คุณนิคมค่ะศูนย์หนึ่งศูนย์คุณนิคม อ่าหมายเลขต่อไปนะคะศูนย์สองเก้า ศูนย์สองเก้าค่ะ
หม้อหุงข้าวพร้อมนึ่งอุ่นตุ๋นได้นะครับครบเลย
คุณฤทธิลง อ่า
ศูนย์หนึ่งศูนย์ ศูนย์สองเก้า ขอย้ำนะฮะศูนย์หนึ่งศูนย์ ศูนย์สองเก้าผู้รับรางวัล
ค่ะหมายเลขต่อไปนะคะหมายเลขสี่หกสอง สี่หกสอง หมายเลขสี่หกสองค่ะ คุณสมหวังค่ะคุณสมหวังค่ะ ต่อไปนะคะหมายเลขสามสามหก
สามสามหก
สาม คุณประนอมแสงหิรัญค่ะคุณประนอมแสง
คุณประนอมแสงหิรัญสามสามหกครับ ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบโชคดีกันทุกคน
วันนี้เราอยู่ด้วยกันสนุกสนานกันทั้งวันเลย
ทั้งวันเลยไม่ให้กลับวันนี้รำวงกันเดี๋ยวใครรำสวยเหลือแจกเลยนะครับปีใหม่แล้ว นะ เนี่ยแม่ยังไม่ได้ร้องเพลงเลยแม่เดี๋ยวต้องร้องเพลง
หมายเลขต่อไปนะคะหมายเลขสองสองหก สองสองหก
สองสองหก
คุณสมศรีบุตรนาแพงสมศรีบุตรนาแพง
สมศรีบุตรนาแพงใครอยู่ใกล้สกิดด้วย
ใครยังไม่ได้ของรางวัลเนี่ยยกมือขึ้นหน่อยค่ะ โอ้ ไม่เป็นไรของรางวัลยังอยู่อีกเยอะมากๆเลยนะคะ อ่า ต่อไปนะคะอ่ะหม้อหุงข้าวยังไม่ได้มารับ ต่อไปนะคะเป็นรางวัลของพี่ๆอบทนะคะพี่ๆอาสาสมัคร
อบทครับองค์การปกครองส่วนท้องถิ่น
อ่า อันนี้ดูหมายเลขในมือให้ดีอันนี้ก็เป็นรางวัลให้กับพี่ๆใจดี
ที่พาทีมงานมา เป็นอะไรเป็นหม้อเหรอ หม้ออเนกประสงค์ต้มไข่ได้ทีละสองใบ
จำนวนสิบรางวัลนะคะสิบรางวัล
สิบรางวัลเป็นกระทะน่ารักน่ารักมาม่าต้มได้ผัดได้แต่ว่าจานเล็กๆน่ารัก เป็นอบทครับอบท
ขอเชิญร่ามภาษามือของเรานะคะคุณตุ๊กตาค่ะเดี๋ยวมาจับของรางวัลให้กับพี่ๆอบทนะคะ ขอเรียนเชิญเลยค่ะ ชูเลยค่ะมือเปล่าหรือเปล่าเหมือนอ่าโอเคสิบรางวัลค่ะ สิบรางวัล
สิบรางวัลนะครับสิบรางวัล ลุ้นนะครับเอาคูปองออกมาดูนะครับคูปองหายหมดสิทธิ์นะครับ
อ่าต่อไปนะคะเป็นในส่วนของพี่ๆองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นแล้วก็อาสาสมัครในวันนี้นะคะหมายเลขแรกศูนย์แปดหก ศูนย์แปดหก ท่าขุนรามค่ะจากอบตท่า ของอบทนะคะอันนี้เป็นของพี่ๆองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นซื้อถือต้นขั้วสีแดง อ่าต้นขั้วสีแดง จากอบตท่าขุนรามค่ะ ต้นขั้วสีแดงนะคะอันนี้จะเป็นต้นขั้วสีแดงเนาะเป็นในส่วนขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะคะกับพี่ๆอาสาสมัครค่ะต่อไปนะคะหมายเลขศูนย์สองเก้าคุณศูนย์สองเก้าคุณภาวิตาค่ะ บ่อถ้ำค่ะบ่อถ้ำอบตบ่อถ้ำต่อไปนะคะเป็นหมายเลขศูนย์แปดห้า ศูนย์แปดห้าจากเทพนิมิตค่ะเทพนิมิตค่ะ หมายเลขต่ ไปนะคะหมายเลขศูนย์แปดแปด ศูนย์แปดแปดจากวังบัวค่ะ หมายเลขถัดไปนะคะหมายเลขศูนย์สามสี่ ศูนย์สามสี่จากอบตสักงามค่ะ อ่าเป็นผู้โชคดีจากอบตสักงามอีกเช่นเดียวกันนะคะหมายเลขศูนย์สี่หนึ่ง ศูนย์สี่หนึ่ง หมายเลขต่อไปนะคะหมายเลขศูนย์ห้าศูนย์ ศูนย์ห้าศูนย์ ท่ามะเขือค่ะคุณมารุต หมายเลขต่อไปนะคะหมายเลขศูนย์หกแปด ศูนย์หกแปดจากเทศบาลตำบลพานกระต่ายค่ะ ต่อไปนะคะหมายเลขหนึ่งหนึ่งเจ็ด หนึ่งหนึ่งเจ็ดจากหินดาดค่ะคุณปลายค่ะ หมายเลขสุดท้ายนะคะหมายเลขศูนย์ศูนย์ห้า ศูนย์ศูนย์ห้าคุณกิติมาค่ะ ค่ะต่อไปนะคะเป็นรางวัลในส่วนของคนพิการและผู้ดูแลคนพิการนะคะจะถือบัตรต้นขั้วสี เขียวค่ะ คนพิการและผู้ดูแลคนพิการนะคะบัตรต้นขั้ว
ลุ้นรางวัลนะครับอย่าลืมคูปองนะฮะคูปอง
เป็นผ้าห่มนะคะผ้าห่มคลายหนาวจำนวนห้ารางวัลค่ะจับโดยนะคะผอ.ส้มค่ะผอ.ศูนย์บริการคนพิการนะคะ หมายเลขแรกนะคะสองเจ็ดแปด สองเจ็ดแปด คุณบุญเสริมผิวพันธ์ค่ะคุณบุญเสริมผิวพันธ์ค่ะ อันนี้เป็นในส่วนของคนพิการและผู้ดูแลคนพิการนะคะหมายเลขต่อไปค่ะ อ่ะเราเราแถมของรางวัลไปด้วยนอกจากผ้าห่มนะคะยังมีแก้วอีกด้วยหมายเลขต่อไปนะคะสามหนึ่งสาม สามหนึ่งสามคุณณัฐจักรค่ะ อ่ะคนหูหนวกของเรานะคะสามหนึ่งสาม อ่ะคนพิการและผู้ดูแลคนพิการนะคะหมายเลขสี่หกหก สี่หกห อ่าถ่ายรูปหน่อยค่ะถ่ายรูปหน่อยสี่หกหกค่ะ คุณกัญญาโต๊ะลายเทศค่ะกัญญาโต๊ะลายเทศ หมายเลขต่อไปนะคะหมายเลขหนึ่งสามสามหนึ่งสามสามคุณอุ่นเรือนฟักแฟงคุณอุ่นเรือนฟักแฟงค่ะ ค่ะหมายและหมายเลขสุดท้ายในช่วงนี้นะคะหมายเลขศูนย์เจ็ดสามศูนย์เจ็ดหลักเจ็ดสามคุณปพิชยาค่ะปพิชยา ค่ะเดี๋ยวเราพักการจับของขวัญของรางวัลไว้สักครู่นะคะเพราะว่าช่วงนี้เป็นเวลาเที่ยงแล้วเนาะหิวกันหรือยัง ศูนย์เจ็ดสามค่ะศูนย์เจ็ดสามปพิชยาหิวกันแล้วใช่ไหมคูปองอาหารยังอยู่ในมือไหมคะ ยังอยู่เนาะอ่าถ้าอยู่ในมือนะคะเดี๋ยวแลกรับอาหารนะคะได้ที่ซุ้มอาหารนะคะอยู่ทางด้านขวามือของพิธีกรนะคะซึ่งคูปองนี้นอกจากแลกอาหารแล้วเรายังมีขนมผลไม้ให้ด้วยนะคะก็คือแลกรับมาด้วยพร้อมกันเลย
โอ้โห
ส่วนเวทีนะคะเดี๋ยวเราจะส่งต่อให้กับ
สนุก
กัญชราเพชรชากังราวค่ะ
ขอเสียงหน่อยแล้ว มีคนขอเพลงขึ้นมา คิดฮอดทุกคน น้องนิดอุดรน้องปอนขอนแก่น
ใช่ไหม